ในวิดีโอนี้ครับผมอยากจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับเทรดเดอร์ในตลาด Forex คนหนึ่งครับเขาจัดได้ว่าเป็นเทรดเดอร์ Forex ระดับตำนานเลยนะครับเขานั้นเคยทำกำไรได้ถึง300 ดอลลาร์สหรัฐเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับกำไร 300 ดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้นะครับก็ราวๆ 10,000 ล้านบาทแต่ 10,000 ล้านบาทนี่คือกำไรเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วก็คงไม่ต้องพูดว่าถ้า 10,000 ล้านบาทใน 30 กว่าปีที่แล้วนะครับในตอนนี้มันจะมีมูลค่าขนาดไหนเนาะก็แน่นอนครับต้องมีมูลค่าสูงอย่างแน่นอนเลยวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชีวิตเบื้องต้นของ Andrew J. Kreiger เขานั้นจัดได้ว่าเป็นเทรดเดอร์ Forex ระดับตำนานและจัดได้ว่าเป็นเทรดเดอร์สาย sniper ในตำนานเลยก็ว่าได้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาผมขอฝากโฆษณาด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังตอนนี้ผมอยู่กับเงินจำนวน 150,000 บาท และนี่ไม่ใช่เงินของผมครับแต่คือเงินของคุณผู้ฟังเพราะเราจัดกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนบัญชีเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริงถ้าชนะรับไปเลย 150,000 บาทครับเราแจกจริงและเราจะไปแจกถึงหน้าบ้านของคุณผู้ฟังด้วยถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะเอาที่1ไปได้นะครับโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะเราใช้บัญชี demo ในการแข่งขันเทรดวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนั้นง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี Exness ใต้ลิงก์ของเราแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีบัญชี Exness อยู่แล้วนะครับวิธีการเข้าร่วมก็ได้เช่นเดียวกันครับเพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี Exness สามารถที่จะใช้เบอร์เดิมเพียงแค่เปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะลงทะเบียนกับ Exness เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้ทันทีเช่นเดียวกันครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องการที่จะเปิดบัญชี Exness ใหม่นะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะแอดไลน์ @uhasthailand เพื่อที่จะปรึกษากับแอดมินของเราได้เช่นเดียวกันครับแม้กิจกรรมครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดกิจกรรมแข่งเทรดขึ้นมาแต่ผมรับประกันได้เลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอนอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
Uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟให้กับผมและก็ทีมงานเนาะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นไม่รู้ว่าจะเลือกโบรกเกอร์อะไรดีเราขอแนะนำ Exness ครับเป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำมากครับปลอดภัยไว้ใจได้และถอนเงินได้อย่างรวดเร็วต้อง Exness เลยครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะเทรดโบรกเกอร์ดีๆอยู่แล้วและต้องการที่จะช่วยสนับสนุนช่องเราไปด้วยก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดในลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ supporter ของเราทุกๆท่านด้วยนะครับที่คุณผู้ฟังนั้นเลือกผูกบัญชีเทรดไว้กับเว็บไซต์ member.uhas.com นะครับก็ถือว่าเรานั้นเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับที่ผมไม่อยากที่จะให้คุณผู้ฟังพลาดเลยนะครับอย่าลืมมาผูกบัญชีเทรดกับเรานะครับเนื้อหาในวันนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ Andrew J. Kreiger เขาจัดได้ว่าเป็นเทรดเดอร์ Forex ระดับตำนานคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ แต่ว่าเขาเองก็ไม่ใช่บุคคลที่โด่งดังสักเท่าไหร่ เรื่องราวของเขาก็อาจจะไม่ได้หาเจอง่ายสักเท่าไหร่นะครับ ทีมงานก็ได้พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ forexsuccess.com businesscentral readership.com investopedia.com newyorktimes.com tengofx.com และก็ sc-democrat.com นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้างอิงทั้งหมดนะครับที่ทีมงานเราได้รวบรวมเนื้อหามาเนาะเรื่องราวในวันนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ Andrew J. Kreiger แต่ว่าเขานั้นมักจะถูกเรียกว่า Andy นะครับผมขอเรียกชื่อเขาว่า Andy แล้วกัน Andy นั้นจะได้ว่าเป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งเลยที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากนะครับก็มีชื่อเสียงค่อนข้างมากเลยสำหรับวงการการเทรดนะครับสำหรับวงการการเก็งกำไรเนาะเทรดเดอร์อย่างเราน้อยคนครับที่อาจจะรู้จักส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักอย่างจอร์จโซรอสหรือปู่วอร์เรน บัฟเฟตอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่แอนดี้นั้นก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับทีนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะก็คือว่าเส้นทางชีวิตของเขานั้นค่อนข้างที่จะหาข้อมูลแทบไม่ได้เลยว่าชีวิตของเขาในวัยเด็กเป็นอย่างไรเส้นทางชีวิตของเขาเป็นอย่างไรรู้กันอีกทีก็ในตอนที่เขามาทำงานเลยนะครับดังนั้นจุดเริ่มต้นของเราเราก็จะมาพูดถึงตอนที่เขาเริ่มทำงานเลยจุดเริ่มต้นของเขาในการทำงานนะครับเขานั้นก็ได้ทำงานให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นธนาคารเพื่อการลงทุนในสหรัฐอเมริกาก็คือ Salomon Brothers ครับเขานั้นจะได้ว่าเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่สามารถที่จะทำกำไรทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีเลยครับก็เลยไปเตะตากับธนาคารแห่งหนึ่งชื่อว่า Bankers Trust ในตอนนั้นนะครับ Bankers Trust นั้นก็รู้สึกว่าตัวของแอนดี้เนี่ยมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยแล้วก็มีโปรไฟล์การทำงานที่ดีมีทักษะในการทำงานที่ดีเป็นเทรดเดอร์ที่สามารถที่จะทำกำไรได้ในตอนนั้น Banker Trust นั้นก็ได้มาจีบกับแอนดี้ครับก็อยากที่จะให้แอนดี้นั้นไปทำงานด้วยเนาะและในที่สุดครับแอนดี้นั้นก็ตกลงปลงใจไปทำงานกับ Banker Trust และการทำงานของเขาที่ Banker Trust นี้ก็ทำให้เขานั้นได้รับการยอมรับครับเขามีฝีมือในการทำกำไรคือนักลงทุนทั่วไปในตอนนั้นได้วงเงินในการลงทุนอยู่ราวๆ50ล้านดอลลาร์สหรัฐในตอนนั้นที่ผมหมายถึงก็คือในปี 1986 ครับนักลงทุนที่สามารถที่จะทำกำไรได้ดีนะโปรไฟล์ได้ดีส่วนใหญ่ก็จะได้วงเงินในการลงทุนสูงถึง50ล้านดอลลาร์สหรัฐถามว่ามันเป็นจำนวนเงินที่เยอะไหมก็ถือว่าเยอะมากครับหลักพันกว่าล้านบาทเนี่ยในเมื่อ30กว่าปีที่แล้วมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากครับแต่เชื่อไหมครับว่าแอนดี้นั้นเขาได้วงเงินสูงถึง700ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือว่าเขานั้นเป็นคนดูแลเงินลงทุนนะครับหลัก 20,000 กว่าล้านบาทเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วก็ไม่แปลกใจเนาะที่ บริษัทต่างๆ อยากที่จะจีบเขานะครับ เพราะว่าเขานั้นมีทักษะในการทำกำไรที่สูง และแน่นอนครับ ตัวเขาเองก็จะได้รับส่วนแบ่งจากกำไรที่เขาได้จากการซื้อขายเก็งกำไรด้วยครับ ทีนี้เรื่องราวเรียกได้ว่าเป็นเวทีแจ้งเกิดของเขา มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ Black Monday ครับ เหตุการณ์ Black Monday เกิดขึ้นในวันที่ 19 ตุลาคม ปี 1987 ครับ คือในตอนนั้นเป็นวันจันทร์นะครับ คือเปิดตลาดมาปุ๊บนะครับในสหรัฐอเมริกาในตอนนั้น สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์ Black Monday เกิดขึ้นก็เพราะว่าในตอนนั้นกองทุนต่างๆ ก็เริ่มใช้อัลกอริทึมนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือโปรแกรมในการซื้อขายให้นะครับ ในตอนนั้นก็จะมีการตั้งโปรแกรม stop loss เอาไว้นะครับ กองทุนต่างๆ ก็มีการตั้ง stop loss เอาไว้แบบอัตโนมัติเนาะซึ่งแต่ละกองทุนก็จะมีการตั้ง stop loss ที่แตกต่างกันครับ แต่ว่าในตอนนั้นมันมีกองทุนหนึ่งนะครับ การทำงานอัลกอริทึมนั้นมันมีการผิดพลาดเกิดขึ้น ก็เลยทำให้มีแรงขายเกิดขึ้นครับ เมื่อมีแรงขายเกิดขึ้น แน่นอนครับ ราคาก็จะมีการปรับตัวลดลงใช่ไหมครับ ถ้าแรงขายเอาชนะแรงซื้อไปได้ ราคาก็จะมีการปรับตัวลดลง แต่ทีนี้ครับด้วยความบังเอิญหรืออะไรไม่รู้นะครับ ก็เลยทำให้กองทุนต่างๆนั้นโดน stop loss แบบบังคับอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีการติด stop loss คืออะไรครับ ก็คือมีการขายหุ้นออกมาครับ เมื่อมีการขายหุ้นออกมาปุ๊บ ราคาก็ร่วงไปอีกนะครับ ร่วงไปปุ๊บก็ไปติด stop loss กันรัวๆเลยครับ ทีนี้ตลาดก็มีการร่วงลงแบบเยอะมากๆนะครับ ในตอนนั้นมีการปรับตัวร่วงลงมาถึง 22% เลยทีเดียว ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะครับ ไอตัวเลขติดลบ 22%เนี่ยยังไม่มีใครสามารถที่จะทำลายสถิติตรงนี้ไว้ได้เลย เรียกได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้เขาบอกว่าทำให้คนอเมริกันขาดความมั่งคั่งไปถึง 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 10 กว่าล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับ แต่สาเหตุหลักๆในการร่วงลงของตลาดหุ้นในตอนนั้นก็อาจจะมาจากอาการ panic sell ก็ว่าได้ครับ ก็คือเห็นราคามันลงก็ไม่รู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ขายไปดีกว่านะครับ เพราะหลายๆคนก็รู้สึกกลัวเนาะเวลาที่ราคามันลงนะครับ อันนี้ส่วนตัวของผมเองก็เป็นเช่นเดียวกันครับ มันก็มีอาการ panic sell ขึ้นมา ก็เลยทำให้มีแรงขายเข้ามาค่อนข้างเยอะ อันนี้มันส่งผลตลาดหุ้นไปทั่วโลกเลยนะครับ แม้มันจะเกิดที่สหรัฐอเมริกาเนาะ แต่ว่าภาพนี้มันก็ได้สะท้อนไปทั่วโลกเลย แต่แอนดี้นั้นมองเห็นโอกาสครับ ในตอนนั้นเองครับแอนดี้มองว่า โอ้โห ค่าเงินของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้ค่าเงินของประเทศอื่นๆนั้น มีการดีดตัวสูงขึ้นไปแอนดี้ก็เลยนั่งคำนวณประมาณว่า โอ้โห ดอลลาร์อ่อนค่าขนาดนี้นะครับมีความแข็งแกร่งที่ลดลงขนาดนี้ในขณะเดียวกันประเทศที่มีเศรษฐกิจเล็กๆนะครับเล็กกว่าสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากอย่างนิวซีแลนด์เนี่ยทำไมค่าเงินของดอลลาร์นิวซีแลนด์นั้นมันมีการดีดตัวขึ้นไปขนาดนี้มันแพงเกินความเป็นจริงแล้วหรือเปล่านะครับในตอนนั้นเองครับเอนดี้ก็มีการคำนวณแล้วก็มีการประเมินหลายๆอย่างเนาะเขาก็เชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ประเทศที่มีเศรษฐกิจเล็กกว่าสหรัฐอเมริกาหลายเท่าอย่างนิวซีแลนด์เนี่ยจะรักษามูลค่าของสกุลเงินเอาไว้ได้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายขนาดนี้นะครับในตอนนั้นเขาก็ได้นั่งคำนวณแล้วก็จัดเต็มเลยครับสาย sniper เลยเนาะก็คือยิงออเดอร์ไปอย่างโหดเลยครับในตอนนั้นว่ากันว่าเขาใช้เลเวลเลท400 ต่อ 1 เลย400 ต่อ 1 หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามีเงินจริงๆแค่1นะครับแต่ว่าส่งคำสั่งซื้อขายไปถึง400เลยทีเดียว ในตอนนั้นเขาก็มีการส่งคำสั่งซื้อขาย short สกุลเงินนิวซีแลนด์ครับว่ากันว่ามูลค่าในการทำสัญญา short ของเขามีมูลค่าราวๆ700 ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจำนวนขนาดนี้จัดได้ว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเกิดเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วจากการ short ค่าเงินในครั้งนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์นิวซีแลนด์นั้นมีการร่วงลงมาอย่างทันทีเลยครับมีการปรับตัวลงมาถึง 5% เลยทีเดียวแต่ในระหว่างวันครับสกุลเงินของนิวซีแลนด์เนี่ย มีการผันผวนขึ้นลงอย่างหนักหน่วงเลยครับเพราะว่ามันมีแรงขายเข้ามาแบบมหาศาลเนาะมันก็มีแรงซื้อเข้ามาสู้มันก็มีแรงขายเข้ามาสู้มันตีกันอยู่แบบนั้นนะครับวันนั้นมีการผันผวนถึง 10% เลยกราฟราคามีการวิ่งถึง 10% ต่อวันเลยทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามครับแอนดี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างมหาศาลเลยในตอนนั้นเขาสามารถที่จะออกจากตลาดด้วยกำไร300 ดอลลาร์สหรัฐในระยะเวลาสั้นๆถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ราวๆ 10,000 ล้านบาทนะครับก็จัดได้ว่าเขาสามารถที่จะทำกำไรได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวการที่เขาเทขายค่าเงินดอลลาร์นิวซีแลนด์ในตอนนั้นนะครับก็ส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศนิวซีแลนด์เลยทำให้ธนาคารและรัฐบาลของนิวซีแลนด์นั้นขอให้ประธานของ Banker Trust นะครับได้มีการปลดแอนดรูว์ คริกเกอร์ซึ่งเราก็ไม่รู้รายละเอียดนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าในการทำกำไรของเขาในครั้งนั้นเขาสามารถที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่น 1% ก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะได้กำไรจากการซื้อขายในตอนนั้น3ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้คือกำไรที่เขาได้แบบส่วนตัวเพราะเขาสามารถที่จะทำกำไรให้กับบริษัทได้ถึง300 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับแต่ว่าในปีถัดไปครับเขาก็ลาออกแล้วก็ไปทำงานให้กับจอร์จโซรอสและในเวลาต่อมาเขาก็ได้ไปก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาครับอันนี้จึงเป็นเรื่องราวชีวิตการทำกำไรของแอนดรูว์ เจ ครีเกอร์หนึ่งในตำนานเทรดเดอร์ Forex ที่น่าเรียนรู้นะครับแต่ทีนี้ก็มีหลายๆบทความของต่างประเทศก็มีการพยายามที่จะถอดรหัสกลยุทธ์การเทรดของแอนดรูว์ ครีเกอร์ออกมานะครับเราจึงสรุปออกได้เป็น 5 วิธีหรือว่า 5 แนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเทรดของเขา ข้อแรกครับ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้าและเมื่อไหร่ควรออกจากตลาด อย่างเอนดูเนี่ยเขาสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเลยว่า อ๋อเขาควรเข้านะ ในตอนที่คนอื่นกลัวเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นว่ามันมีโอกาสเข้าอย่างเดียวไม่พอ เราต้องรู้ด้วยว่าเราจะออกจุดไหนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการเทรดเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเป็นหนึ่งในวิธีการเข้าออเดอร์ของแอนดี้เลยก็คือว่าต้องรู้ว่าจะเข้าและออกตลาดเมื่อไหร่นะครับ ก็คือจะซื้อเมื่อไหร่และจะปิดออเดอร์เมื่อไหร่เราต้องรู้ด้วยนะครับ ข้อที่2ครับ ก็คือมีทักษะในการมองการไกลครับในตัวอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือตอนที่เขาเห็นว่าค่าเงินของนิวซีแลนด์เนาะมีมูลค่าที่แพงเกินไป และเขาไม่คิดว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจเล็กกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสามารถที่จะรักษามูลค่าของสกุลเงินตัวเองได้นะครับ ก็คือเขามองข้ามช็อตไปแล้วเขาก็คิดว่าต่อไปมูลค่าสกุลเงินของดอลลาร์นิวซีแลนด์เนี่ยจะต้องมีการลดลงอย่างแน่นอน เขาก็เลยตัดสินใจยิงออเดอร์เข้าไปเพื่อทำการ short sell เลยครับ และข้อที่3ก็คือเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งครับในการทำการใหญ่ใจต้องนิ่งเนาะก็คล้ายกับสำนวนนี้เลยครับก็คือว่าเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับก็คือเราต้องยึดกับแนวคิดที่เราเชื่อเนาะเราก็ต้องยึดถือในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับในการเทรด Forex นะครับเราก็สามารถที่จะนำเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้ในการเทรดของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะก็คือการยึดมั่นในแนวคิดของตัวเองครับอันนี้ส่วนตัวของผมเองก็เป็นบ่อยเช่นเดียวกันยิ่งเราไปติดตามได้หลายคนเขาก็บอกว่าตลาดมันน่าจะดีขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าตลาดมันจะดีขึ้นเนี่ยก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อว่าตลาดมันจะแย่นะครับแล้วเราไปดูคนอื่นเขาก็บอกว่าตลาดนั้นมันจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้แนวคิดของเราเนี่ยสับสนก็ได้นะครับตอนแรกเราจะเปิดออเดอร์ sell ฟังคนอื่นไปฟังคนอื่นมาครับเปิดออเดอร์ buy ซะอย่างนั้นนะครับอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าออเดอร์แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในแนวคิดของเราแล้วเนี่ยก็ใส่ไปเลยครับจงมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ข้อที่4ครับมีการบริหารความเสี่ยงที่ดีแม้การซื้อขายของแอนดี้นะครับฟังดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวทีเดียวก็จะได้ว่าเป็นเทรดเดอร์สาย sniper trade ที่ยิงออเดอร์ใหญ่ๆด้วยและเขาเองก็ได้ดูแลเงินจำนวนเยอะเนาะแน่นอนครับว่าการที่เขาใส่หนักขนาดนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะขาดทุนมันก็มีเยอะแต่เชื่อไหมครับว่าแอนดี้นั้นเขาก็ได้มีการประเมินความเสี่ยงไว้หลายสถานการณ์เอาไว้แล้วนะครับเขาค่อยยิงออเดอร์ออกไปดังนั้นการจัดการความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยในตลาด Forex สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนี่แหละครับกำไรมันทำให้พอร์ตของเรานั้นเติบโตขึ้นนะครับแต่การจัดการความเสี่ยงเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้พอร์ตของเราสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดนี้ไปได้และข้อสุดท้ายครับ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ leverage ถ้าพูดในภาษาเทรดเดอร์เราก็รู้ว่าเมื่อไหร่เราควรที่จะ overtrade นะครับ แน่นอนครับว่าการ overtrade นั้นมันไม่ดีหรอก มันก็ทำให้เรานั้นมีโอกาสขาดทุนเป็นจำนวนเงินที่เยอะขึ้น แต่ว่าในบทเรียนของเขาก็คือว่าถ้าเกิดเรามั่นใจมากๆนะครับ เราก็ overtrade ได้ แต่ยังแน่นอนครับว่าถ้าเราจะ overtrade เนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับไปข้อก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีการจัดการความเสี่ยงที่ดีด้วย นี่จึงเป็น 5 บทเรียนที่เราได้พยายามที่จะถอดรหัสออกมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ได้รับจากแอนดี้นะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังจะชอบเรื่องราวแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากให้ผมทำวิดีโอในหัวข้ออะไร อยากให้ผมนำเรื่องราวของใครที่เป็นเทรดเดอร์เนาะมาหยิบยกพูดคุยกับคุณผู้ฟังแบบนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจริงๆแล้ว พวกเราอ่านกันทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้เนาะและตอนนี้เราก็มีกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นมากมายเลยที่ผมไม่อยากที่จะให้คุณผู้ฟังพลาดเลยนะครับ อย่าลืมมาเป็นสมาชิกกับ Uhas ด้วยกันผูกบัญชีเทรดกับเว็บไซต์ member.uhas.com สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด